สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ต้องอ่านศาลรัฐธรรมนูญให้ขาด ท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา นายชวนะไตรมาส เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญ ได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่า เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง ที่จะต้องลงมติกันในวาระสามนั้นเป็นเรื่องที่รัฐสภาจะดำเนินการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และถึงแม้จะมีการลงมติวาระสามไปแล้ว อาจจะมีผู้มายื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเข้าข่ายขัดต่อมาตรา หกสิบแปด เหมือนเมื่อคราวที่แล้ว ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องมาได้ แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะต้องยึดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ จับประเด็นความหมายที่เลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญแถลงข่าวดังกล่าว ก็คงเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า เรื่องการลงมติวาระสามในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง เป็นเรื่องของรัฐสภาโดยเฉพาะ ศาลรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นรัฐสภาก็ไม่มีทางเลือกที่จะเดินหน้าลงมติวาระสามไปได้ ส่วนที่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง ดังกล่าว จะผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา หรือจะตกไปในวาระสามก็เป็นเรื่องของรัฐสภาอีกนั่นแหละ ท่านผู้ชมครับคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า กระบวนการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง นั้น มันจบไปแล้ว ต่อไปถ้าจะมีข้อติดขัดหรือข้อสงสัยว่าการลงมติวาระสามจะขัดหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยหรือข้อเสนอแนะของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้น ใครจะมาอ้างข้อเสนอแนะของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้แล้วเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยว พูดง่ายๆคือ พวกคุณจะลงมติวาระสามหรือไม่ หรือไม่กล้าลงมติวาระสามเหตุเพราะกลัวนั่นกลัวนี่ กลัวจะมีผู้มาชุมนุมประท้วงหรือกลัวว่าเมื่อลงมติวาระสามแล้วจะทำให้เกิดขัดแย้งกับฝ่ายต่างๆจนกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล หรือว่าไม่กล้าลงมติวาระสามเพราะกลัวจะไม่ผ่านหรือกลัวว่าจะไปสะดุดเท้าใครเข้า นั่นก็เป็นเรื่องของพวกคุณ ศาลรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวนะ ประเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาก็อย่ามาโทษศาลรัฐธรรมนูญก็แล้วกัน ท่านผู้ชมครับผมสันนิษฐานเอาเองว่าเหตุที่ศาลรัฐธรรมนูญส่งคนระดับเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญออกมาแถลง แทนที่จะให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือแม้แต่ตัวประธานศาลรัฐธรรมนูญออกมาแถลงเหมือนเช่นเคยก็เพราะเห็นว่า วีรกรรมของศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดจากการรับคำร้องขอให้วินิจฉัยกรณีการแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง ของรัฐสภาเมื่อคราวที่แล้วนั้น ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญได้รับบาดเจ็บและถูกลดความน่าเชื่อถือไปมากพอสมควร เพราะเหตุว่าเป็นครั้งแรกที่นักกฎหมายกว่าร้อยละเก้าสิบของประเทศแสดงความไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญ นอกจากนั้นยังต้องเผชิญแรงต้านจากนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลและมวลชนคนเสื้อแดงทั้งประเทศ การที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องยกคำร้อง ก็อาจเป็นเพราะไม่มีทางเลือก ฝ่ายรัฐบาลในขณะที่การยกคำร้องดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายต่อต้านซึ่งประกอบด้วยพรรคการเมืองเก่าแก่สวสรรหาพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มอำนาจนอกระบบที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง และด้วยเหตุนั้นศาลรัฐธรรมนูญจึงตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เพราะจะไม่ยกคำร้องก็ไม่ได้ ครั้นจะยกคำร้องก็ไม่เป็นที่พอใจ จึงหาทางออกโดยการเขียนข้อเสนอแนะให้มีการทำประชามติ ก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ซึ่งถึงแม้การเขียนเช่นนี้จะมีผลทำให้รัฐบาลและรัฐสภาต้องหยุดชะงักไปบ้างก็ตาม แต่ก็ไม่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องพ้นจากการบาดเจ็บได้ เพราะยิ่งนานวันเข้าผู้คนก็ยิ่งแลเห็นว่าข้อเสนอแนะนั้นนอกจากจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติและในข้อกฎหมายแล้ว ยังปราศจากฐานรองรับในเรื่องความชอบธรรมตามกฎหมายอีกด้วย ดังนั้นเมื่อรัฐสภาปิดสมัยประชุมไปแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญก็ตระหนักว่าศาลรัฐธรรมนูญควรจะถอนตัวจากสมรภูมิการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ แล้วปล่อยให้สองฝ่ายได้ต่อสู้ห้ามหันกันไปตามลำพัง โดยไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าผลที่สุดฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายแพ้หรือชนะ ร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านวาระสามหรือไม่ผ่านผ่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองตามมาหรือไม่สสรจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ จะมีเหตุการณ์ความรุนแรงหรือการปฏิวัติรัฐประหารตามมาหรือไม่ การร่างรัฐธรรมนูญของสสรจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ทั้งหมดนี้ถือว่า ไม่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นว่าถ้อยแถลงของเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญที่ว่าให้ดูและปฏิบัติไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั้น ถือเป็นที่สิ้นสุดเด็ดขาดแล้วสำหรับความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญทั้งนี้เพราะบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญระบุชัดว่าเมื่อเสร็จการพิจารณาวาระสองแล้วให้รอไว้สิบห้าวัน ต่อจากนั้นให้ลงมติวาระสาม ดังนั้นพลันที่ปิดสมัยประชุมศาลรัฐธรรมนูญก็ออกตัวแต่เนิ่นๆว่าต่อจากนี้ไปศาลรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยว คำว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวในที่นี้ในทางหนึ่งก็หมายความว่า ถ้ารัฐสภาลงมติวาระสามไปแล้ว มีผู้มาร้องศาลรัฐธรรมนูญอีก ศาลรัฐธรรมนูญก็จะไม่รับคำร้อง แต่ในอีกทางหนึ่งนั้นถ้าหากเปิดสมัยประชุมสามัญ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้แล้ว รัฐสภายังไม่ลงมติวาระสาม ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง แล้วปล่อยให้มีการพิจารณาเรื่องตามระเบียบวาระอื่นๆตัดหน้าการลงมติวาระสามไป ก็อาจจะมีมือดีไปร้องต่อคณะกรรมการปปช ว่ารัฐสภาและประธานรัฐสภาจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวทั้งขึ้นทั้งล่องท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าต้องอ่านศาลรัฐธรรมนูญให้ขาดก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ